โอเค สวัสดีครับผมสลามนะครับ วันนี้วันสงกรานต์นะทุกคน ไม่มีใครออกไปเล่นหรอก เพราะผมแบบ เพราะอยู่ที่นี่มันไม่มีใครออกไปเล่นนะสงกรานต์น่ะ เพราะกลัวโควิดกันน่ะ อ่ะ ช่วงโควิดนี้ก็มาทำตัวให้มันน่าอร่อยดีกว่านะ นี่คือ อ่อมหอยทุกคน คือมันอยู่ในตู้ตั้งแต่เช้าแล้ว เช้าแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วเนี่ย ผมกินอาหารเที่ยงนะ อาหารเช้าไม่กินนะทุกคน นี่ครับดูอ่อมหอย อ่อมหอยฮะ อ่อมหอย อ่อมหอยมันจะแบบ นี่ดู เป็นอาหารของภาคอีสานนะแบบ จะแบบรสชาติแบบแปลกๆนิดนึง เพราะว่ามันแบบ ขมหวานๆเนี่ย นี่เดี๋ยวผม เดี๋ยววิธีการกินก็คือการดูดนะ ดูวิธีดูดต้องดูดแบบสั้นๆ ดูดดังจุ๊บ ได้แล้ว ออกมาแล้ว เนี่ย ออกมา แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว ขอมาใหม่ นิ่ม ขม หวาน เป็นอ่อมหอยผมแบบชอบมากๆเลย มากินกันเถอะ ใครที่ยังไม่กินข้าวขอโทษนะ ผมกลัวคุณหิวอะ ดู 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 เดี๋ยวสอนวิธีดูดนะ ดูหอย ดูหอย เราดู ดู ดูท่าดูด ดูดังสั้นๆ จุ๊บ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ถ้าไหนดูไม่ขึ้นก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะทุกคน เพราะขี้เกียจดูด อันนี้คือที่ผมไปกินเมื่อเช้านี้ ก็จะหมดแล้วล่ะ ผมไม่ค่อยชอบกินหอยหรอก แต่ผมชอบดูดหอย แซ่บอีหลีทุกคน แล้วนี่ก็คือผัก ไม่เป็นผักอะไรไม่รู้นะ แต่ผมไม่กินหรอก ผมแค่โชว์เฉยๆละ มาดูด สั้นๆ จุ๊บ จุ๊บ อันนี้เข้าลงคอเลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่เชิงว่าเป็น ASMR นะ เพราะมันไม่มีเสียงอร่อยๆ แต่มันมีเสียงได้อารมณ์อะทุกคน เพราะ อ่อมหอยนี่มันจะทำให้คนได้อารมณ์นะ ถ้าใครกินเป็นนะ ถ้าใครจุ๊บไม่เป็นก็ ถ้าใครจุ๊บไม่เป็นก็จุ๊บไม่ขึ้นอะ ดูจุ๊บ ดูจุ๊บผมอะ สั้นๆ อันนี้ขึ้นยาก ขอใช้ไม้แหลม นุ่ม นุ่มจริงๆ มา ขอจุ๊บที อันนี้ขึ้นสะดวก ขอโทษ ขอโทษที่ผมอะไร ใครที่แบบไม่ได้ออกไปไหนก็ดูคลิปผมนะ อยู่บ้านทำอะไรสนุกสนุก ทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนอะลองทำดู เวลานี้เราต้องลองทำสิ่งที่เราไม่ได้เคยทำ ก็คือเลือกตั้ง ทุย มา มา เรามาจุ๊บหอยต่อ นี่ผมเอาเปลือกก่อนนะฮะ เฮ้ย ผมเอาฝาหอยออกก่อน แล้วค่อยดูด นุ่มมาก คนรวยเขากินกันนะคน เดี๋ยวนะผมไม่มีแชมเปญขาวอะ ดูด จุ๊บ จุ๊บ อร่อย กินเพลินๆครับ ไม่มีเบื่อ กินแบบ กินแบบหยุดไม่ได้อะ แบบ กินได้แบบไม่มีวันหยุด ดู จุ๊บ มีความสุขกับการกิน แล้วก็กับหอยที่แบบรสชาติแบบล้ำเลิศ จุ๊บ นะครับ ดูครับ ดูนะ ถ้าหอยอยู่ข้างในเราต้องจุ๊บแรงๆนะ แล้วก็จุ๊บแรง มันไม่ออกก็ใช้ไม้แหลม จบ อ่ะฮะ สำหรับนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะ แค่มากินหอยโชว์เฉยๆ ว่าการจุ๊บหอยมันมีแบบสเต็ปยังไง ตอนนี้ก็ขอลาก่อน บ๊ายบาย เอายังไม่ไปอีก